ผัดกระเพราไข่เยี่ยวม้ากระเพรากรอบ ค่ะวันนี้นะคะเคียจะผัดกระเพรา ผัดกระเพรากรอบเอ่อไข่เยี่ยวม้านะคะไข่เยี่ยวม้า มาดูเลยค่ะไข่เยี่ยวม้าทอดค่ะ แล้วก็พริกกระเทียมใช้พริกแห้งนะคะ กะเพราทอดค่ะ ผงชูรสน้ำตาล เอ่อซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสน้ำมันหอยแล้วก็น้ำปลาค่ะน้ำปลาทิพรสนะคะ ไปผัดกันเลยนะคะไปค่ะ ทานะคะเติมน้ำมันโอลีลงไปหนึ่งช้อนแกง พริกแห้งยี่สิบเม็ดแล้วก็กระเทียมหนึ่งหัวค่ะ ใส่ลงไป ปรุงรสเลยค่ะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนแกงซอสน้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกง แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนแกงนะคะใส่ลงไปเลย น้ำตาลหนึ่งช้อนกาแฟ ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะสี่คลุกแป้งนะคะ แป้งมันกับแป้งข้าวเจ้า แล้วก็เอาไปทอดค่ะเพื่อที่จะให้เขาไม่เละนะคะ นี่ค่ะไข่เยี่ยวม้า สี่ลูก ใส่เลยค่ะ ใบกะเพราคือหนึ่งขีดทอดกรอบพริกแห้ง ยี่สิบเม็ดทอดกรอบค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชิมเลย ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบค่ะ นี่ค่ะไม่เละแล้วค่ะ ชุบแป้งสูตรของเฮียป๋อง ตอนแรกเคียไม่รู้เคียผัดลงไปอย่างนั้นเลย เละตุ้มเป๊ะเลยอันนี้ไม่เละแล้ววันนี้ ทำใหม่ นี่ไม่เละเห็นไหมกะเพราก็กรอบ กินเลย อืออืมอร่อย กินกับข้าวอร่อยเนี่ยกินข้าวข้าวต้มก็ได้ อืมอร่อยมากจริงๆค่ะเพื่อนๆหอมเด้งดึง ลองไปทำกินกันดูนะคะ นี่ค่ะต้องทอดไข่เยี่ยวม้าก่อนนะคะเคียไม่รู้เมื่อก่อนไม่เคยทำ ลองไปทำกินกันดูนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย